วันนี้เราจะมาดูในหัวข้อของคำว่าอย่ากลัวเลยนะคะ มัน มีเหตุการณ์ตอนที่พระเจ้าพูดคำว่าอย่ากลัวเลยเนี่ยค่ะ ที่เราน่าจะจดจำกันได้ดีในพันธสัญญาเดิมเนาะเรามาดูว่าแต่ละเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมพระเจ้าถึงตรัสว่าอย่ากลัวเลยนะคะเหตุการณ์ที่หนึ่งที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยก็คือตอนช่วงที่โมเสสได้สิ้นชีวิตลงแล้วก็โยชูวาจะต้องนำทัพชาวอิสราเอลทั้งหมดต่อจากโมเสสตอนนั้นเนี่ยประชากรก็คือแบบ มันเยอะมากแล้วก็เขาจะต้องนำประชากรพวกนี้เข้าแผ่นดินพันธสัญญาซึ่ง ก่อนหน้านี้ค่ะผู้คนเนี่ยเชื่อมั่นในตัวโมเสสมากตั้งแต่ออกจากแผ่นดินอียิปต์มาแล้วนะคะ เมื่อเราต้องมารับ หน้าที่หรือบทบาทต่อจากคนที่ประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับจากผู้คนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องอะไรที่แบบว่าค่อนข้างจะ น่ากังวลหรือน่ากลัวสำหรับเรานะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือตลอดเวลาที่เขาออกมาจากแผ่นดินอียิปต์เนี่ยมันผ่านเหตุการณ์อะไรมาเยอะมาก ซึ่งเขาก็ไม่มีทางรู้เลยว่าเหตุการณ์นับจากนี้ต่อไปเนี่ยเขาจะต้องเจออะไรอีกแล้วเขาจะต้องเป็นผู้นำคนทั้งหมดที่แบบจะต้องผ่านทุกสถานการณ์ในข้างหน้าเนี่ยไปให้ได้นะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยอยู่ในโยชูวาบทที่หนึ่งข้อเก้าซึ่งพระเจ้าก็เลยตรัสกับโยชูวาว่าเราสั่งเจ้าไว้แล้วไม่ใช่หรือว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่าตกใจหรือคลามกลัวเลยเพราะว่าเจ้าไปในถิ่นฐานใดพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าจะทรงสถิตกับเจ้านะคะเรามาดูเหตุการณ์ที่สองเหตุการณ์ที่สองที่พระเจ้าตรัสคำว่าอย่ากลัวเลยเหมือนกันเนี่ยก็คือตอนที่เมื่อการที่เขาจะเข้าไปในแผ่นดินพันธสัญญาค่ะมันจะต้องมีการสู้รบก่อนเนื่องจากในแผ่นดินนั้นเนี่ยมันจะมีคนที่ครอบครองอยู่ก่อนแล้วนะคะแล้วก็ คนที่ครอบครองอยู่เนี่ยก็เป็นชนชาติที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งด้วยทีนี้มันมันจะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งก็คือตอนที่กษัตริย์หลายๆเมืองจากทุกสารทิศค่ะเหนือใต้ออกตกผนึกกำลังรวมกันเป็นกองทัพใหญ่ แล้วก็ในพระคัมภีร์บอกว่ามีจำนวนดังทรายที่ชายทะเลมีม้าและรถรบมากมาตั้งค่ายล้อมเพื่อที่จะรบกับคนอิสราเอล คนอิสราเอลก่อนหน้านี้เขาตกเป็นทาสเขาไม่ใช่นักรบมาก่อนเขาเดินทางปีแล้วปีแล้ว แน่นอนว่าเขาก็ต้องเหนื่อยแล้วก็ อายุก็ต้องเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเขาไม่ใช่นักรบที่แบบพร้อมที่จะทำสงครามแต่ว่าเขาเจอกองทัพใหญ่ผนึกกำลังกันล้อมล้อมรอบเขานะคะซึ่งอยู่ในโยชูวาบทที่สิบเอ็ดข้อหกนะคะพระเจ้าทรงตรัสกับโยชูวาว่าอย่ากลัวพวกเขาเลยเพราะว่าพรุ่งนี้เวลาเดียวกันเราจะมอบพวกเขาให้อิสราเอลประหาร จงตัดเอ็นน่องม้าและเผารถม้าศึกของพวกเขาเสียนั่นก็คือจำนวนทหาร ม้าแล้วก็รถรบไม่ได้มีความยิ่งใหญ่อะไรไปกว่าพระเจ้าเลยนะคะเหตุการณ์ที่สาม ตอนที่กษัตริย์ยูดาห์ค่ะเขาพยายามจะก่อกบฏกับบาบิโลนเนี่ยหลายครั้งมากโดยการไปร่วมมือกับประเทศอียิปต์นะคะแต่ก็ล้มเหลวทุกครั้งแล้วก็ส่งผลให้กษัตริย์ของบาบิโลนเนี่ยค่ะก็เลยบุกเข้ายึดกรุงเยรูกรุงเยรูซาเล็มแล้วก็ทำลายพระ พระวิหารของพระเจ้าชาวอิสราเอลทั้งหมดถูกต้อนไปเป็นเชลยที่บาบิโลนแล้วเขาก็ต้องตกเป็นเชลยอยู่หลายปีมากนะคะต้องเผชิญความทุกข์ยากความหวาดกลัวความสิ้นหวังไม่รู้อนาคตตัวเองว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าคนที่ถูกต้อนไปเป็นเชลยอะค่ะมัน มันขาดอิสรภาพมันไม่มีอนาคตมันไม่มีความหวังใดๆเลยซึ่งอยู่ในอิสยาห์บทที่สี่สิบเอ็ดข้อสิบนะคะพระเจ้าตรัสว่าฉะนั้นอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าอย่าท้อถอยเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้าเราจะเสริมกำลังเจ้าและช่วยเจ้าเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันชอบธรรมของเรา เราจะเห็นว่าทุกเหตุการณ์ที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยค่ะมันเป็นเหตุการณ์เหตุการณ์ที่ใหญ่โตมากมันมันเกินกำลังของเรามันมีความเสี่ยงต่อชีวิตของเรา อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นเหตุการณ์ที่มันคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นนะมันมองมองไม่เห็นทางออกค่ะมันไม่รู้ว่าเขาเขาจะผ่านเหตุการณ์นั้นไปได้อย่างไร มันเป็นสิ่งที่ใหญ่มากๆมันมันไม่ใช่แค่ปัญหาชีวิตของเราหรือปัญหาชีวิตของครอบครัวแต่มันเป็นปัญหาชีวิตของแบบชนชาติอะค่ะ แต่พระเจ้ากลับตรัสว่าอย่ากลัวเลยนะคะ ทำไมพระเจ้าถึงตรัสคำว่าอย่ากลัวเลยกับพวกเขาเพราะว่าเราไปดูในพระธรรมหลายๆตอนที่พูดถึงคำว่าอย่ากลัวเลยเหมือนกันนะคะในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สามสิบเอ็ดข้อหกเนี่ย พระเจ้าตรัสว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่ากลัวหรือหวาดผวาเพราะสิ่งเหล่านี้เลยเพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเสด็จไปกับท่านพระองค์จะไม่ทรงละทิ้งท่านหรือทอดทิ้งท่านเลย เหตุผลประการแรกที่พระเจ้าไม่ให้เรากลัวเพราะพระเจ้าทรงเสด็จไปกับเขา ไม่ละทิ้งเขาและจะไม่ทอดทิ้งเขาเลยนะคะในอิสยาห์บทที่สี่สิบเอ็ดข้อสิบสาม พระเจ้าตรัสว่าเพราะเราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าผู้ทรงจับมือขวาของเจ้าไว้และตรัสกับเจ้าว่าอย่ากลัวเลยเราจะช่วยพระองค์ไม่ได้สถิตอยู่ด้วยเฉยๆแต่พระองค์บอกว่าพระองค์จะช่วยนะคะ ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สามข้อยี่สิบสองตรัสว่าท่านทั้งหลายอย่ากลัวพวกเขาเลยเพราะพระเยโฮวาห์พระเจ้าของพวกท่านจะทรงสู้รบเพื่อท่านทั้งหลาย พระเจ้าจะเป็นผู้รบแทนเราเราเคยได้ยินคำนี้ในพระคัมภีร์บ่อยมากนะคะ ในฮักกัยบทที่สองข้อห้าบอกว่านี่คือสิ่งที่เราทำพันธสัญญากับเจ้าเมื่อเจ้าออกจากอียิปต์และวิญญาณของเราสถิตอยู่ท่ามกลางเจ้าอย่ากลัวสิ่งที่พระเจ้าช่วยเราเป็นสิ่งที่ ตรงกับที่พระเจ้าทำพันธสัญญากับเราไว้เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่อยู่ในพันธสัญญาที่พระเจ้าตรัสไว้กับเราสิ่งนั้นพระเจ้าทรงเป็นผู้ทำให้สำเร็จเพราะฉะนั้นอย่ากลัวเลยนะคะ อิสยาห์บทที่สี่สิบสามข้อหนึ่งถึงสองแต่บัดนี้พระยาเวห์ผู้ทรงสร้างเจ้าโอยาโคบผู้ทรงปั้นเจ้าโออิสราเอลตรัสดังนี้ว่าอย่ากลัวเลยเพราะเราได้ไถ่เจ้าแล้วเราได้เรียกเจ้าตามชื่อเจ้าเป็นของเรา พระเจ้าช่วยเราเพราะ เราเป็นของพระเจ้าเจ้าทรงไถ่เราให้เป็นประชากรของพระองค์อ่ะแล้วก็ในลูกาบทที่สิบสองข้อเจ็ดแท้จริงแล้วแม้แต่เส้นผมบนศีรษะของท่านก็ถูกนับไว้หมดแล้วอย่ากลัวเลยท่านมีค่ามากกว่านกกระจอกหลายตัวพระเจ้าตรัสว่าอย่ากลัวเลยเพราะเรามีค่าในสายพระเนตรของพระองค์ มากจน ต้องประทานพระบุตรลงมาสิ้นพระชนม์เพื่อเราบนไม้กางเขนนะคะ ลูกาบทที่สิบสองข้อสามสิบสองพระเยซูตรัสว่าอย่ากลัวเลยฝูงแกะน้อยเพราะว่าพระบิดาของพระเจ้าพอพระทัยที่จะประทานอาณาจักรให้แก่พระเจ้าการที่พระองค์ทรงตรัสว่าอย่ากลัวเลยเพราะพระองค์ สถิตอยู่กับเราพระองค์จะเป็นผู้รบแทนเราพระองค์อยากช่วยเราพระองค์เห็นเราเป็นประชากรของพระองค์และ พระองค์พอพระทัยที่จะช่วยเรา เป็นความพอพระทัยของพระเจ้าที่จะช่วยเราเพราะฉะนั้นอย่ากลัวเลยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่าทำไมพระเจ้าถึงไม่อยากให้เรากลัวในสุภาษิตบทที่สี่ข้อยี่สิบสามเนี่ยตรัสไว้ว่าจงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไวรอบด้านเพราะแหล่งชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ สิ่งที่ออกมาสู่ภายนอกชีวิตของเราอะค่ะ ล้วนมีจุดเริ่มต้นมาจาก ใจอยู่ข้างใน พระเจ้าจึงให้เราระวังใจ เพราะว่า เราจะเห็นในพระคัมภีร์บางข้อเขียนไว้ว่าพระเจ้าทรงสำรวจจิตใจเพราะฉะนั้นใจเนี่ยมันเป็นส่วนที่สำคัญมากพระเจ้าไม่อยากให้เรากลัวเพราะความกลัวจริงๆแล้วก็มีจุดเริ่มต้นมาจากใจข้างในของเราและมันสามารถส่งผลต่อชีวิตของภายนอกของเราได้ ตัวอย่างชัดๆที่เราเห็นได้ก็คือชีวิตของโยบ โยบในบทที่สามข้อยี่สิบห้าบอกว่าสิ่งที่ข้ากลัวได้มาถึงข้าสิ่งที่ข้าหวาดหวั่นเกิดขึ้นกับข้าแล้ว สิ่งที่โยบกลัวก็คือมาจากการที่ลูกชายเขาทำบาปแล้วเขาก็ ถวายเครื่องบูชาพระเจ้าเพื่อที่แบบ เพื่อลูกชายเขาจะไม่ถูกลงโทษจากการทำบาปนั้นนั่นคือสิ่งลึกๆก็คือความกลัวที่อยู่ในใจของโยบนะคะ ความกลัวแน่นอนมันเกี่ยวข้องกับบาปสิ่งที่โยบกลัวก็คือสิ่งที่ลูกชายเขาทำบาปฉะนั้นการที่เรากลัวเนี่ยคือเรายอมให้อำนาจของความบาปหรือความชั่วค่ะเข้ามาครอบงำจิตใจของเราซึ่งมันก็จะส่งผลกับชีวิตของเราได้นะคะในสองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อเจ็ดพระเจ้าตรัสว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงประทานใจที่ขลาดกลัวแต่ทรงประทานใจที่มีฤทธิเดช ความรักและการรู้จักบังคับตนแก่เราเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าพระเจ้าไม่อยากให้เรากลัวเพราะความกลัวไม่ได้มาจากพระเจ้าในเมื่อไม่ได้มาจากพระเจ้าก็ต้องมาจากฝั่งตรงข้ามงั้นเราก็ไม่ควรจะรับไว้นะคะทีนี้เราจะทำยังไงอ่ะถ้าแบบมันเราเจอสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่แล้วเรา เรารู้สึกว่า มันจะมีความกลัวเกิดขึ้นน่ะ นะคะเราลองมาดูอันแรกคือในหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบแปดในความรักนั้นไม่มีความกลัวแต่ความรักที่สมบูรณ์นั้นก็ขับไล่ความกลัวออกไปเสียเพราะความกลัวเกี่ยวข้องกับการลงโทษและผู้ที่กลัวก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์ในความรักไม่มีความกลัวเพราะฉะนั้นการที่เราจะไม่ให้ความกลัวเกิดขึ้นกับเราเราต้องเอาตัวเราไปอยู่ในความรักของพระเจ้าก็คือให้เราใคร่ครวญอยู่เสมอนะคะว่า พระเจ้ารักเรามากจนถึงขนาดยอมประทานพระเยซูคริสต์ให้ลงมาเกิดเป็นโลกมนุษย์ ต้องเผชิญอะไรมากมายแล้วก็ตายบนไม้กางเขน พระองค์จะไม่มีวันทอดทิ้งคนที่ พระองค์ต้องประทานพระบุตรมาเพื่อเพื่อช่วยเราอะค่ะ แล้วก็ให้เรามองไปที่พระเยซูซึ่ง ซึ่งถ้าเกิดพระองค์ไม่รักเราพระองค์ไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าไม่ต้องลงมาก็ได้แต่ว่า พระองค์ยอมลงมาเพื่อที่จะไถ่เรา แล้วก็ตอนนี้พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาแล้วแล้วก็ทรงชนะทุกสิ่งทรงกลับสู่สวรรค์แล้วแล้วก็ พระองค์กลับสู่สวรรค์พระองค์ก็ไม่ได้ ทอดทิ้งเราว่าอ่ะที่เหลือก็อยู่บนโลกต่อไป เราช่วยเจ้าแล้วนะที่เหลือเจ้าก็ช่วยตัวเองต่อไปแต่ว่า พระองค์กลับสู่สวรรค์แล้วแต่พระองค์ประทานองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ให้มาสถิตอยู่ภายในเราเพื่อที่จะช่วยเหลือเราอีก มัน มันการที่เราใคร่ครวญเรื่องนี้ ทุกครั้งอะค่ะมันจะทำให้ เราเห็นความรักของพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าความกลัวนะคะแล้วก็ เมื่อเราใคร่ครวญบ่อยๆเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้ารักเราขนาดเนี้ยความกลัวที่มันเกิดขึ้นนะคะมันก็จะถูกขับไล่ออกไปนะคะวิธีการที่สองอยู่ในมัทธิวบทที่สิบข้อยี่สิบแปดนะคะอย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กายแต่ว่าไม่สามารถฆ่าจิตวิญญาณแต่จงเกรงกลัวพระองค์ผู้ทรงสามารถทำลายทั้งจิตวิญญาณและกายในนรก ข้อนี้บ่งบอกให้เห็นว่าไม่มีสิ่งใดที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าพระเจ้าถ้าเราจะกลัวสิ่งเดียวที่เราควรกลัวคือกลัวพระเจ้าแต่พระเจ้าก็ไม่เคยทำให้เรากลัวแบบที่เรากลัวปัญหาอะไรต่างๆแต่สิ่งเดียวที่พระเจ้าบอกก็คือให้เราเกรงกลัวความเกรงกลัวมันหมาย มันเหมือนความเคารพยำเกรงสิ่งที่มีอำนาจ กว่าเราแต่ไม่ใช่กลัวแบบ กลัวถูกการลงโทษไม่ใช่กลัว ที่เป็นในแง่ลบอ่ะแล้วก็เมื่อไหร่ที่เรากลัวค่ะให้เรา ให้เราสำรวจตัวเองบ่อยๆว่า เรากลัวเรื่องอะไรเรากลัวเรื่องเศรษฐกิจการเงินเรากลัวเรื่องหลังเกษียณเรายังไม่มีเงินเก็บเรากลัวโรคร้าย เรากลัวภัยพิบัติ เรากลัวคนไม่รัก เรากลัวเพื่อนโกรธเรากลัวไม่ได้เลื่อนขั้นคือมันสารพัดเรากลัวความตายเรากลัวตกงานคือเมื่อเมื่อไหร่ที่มันมีเรื่องพวกนี้เข้ามาให้เราเอา สิ่งเหล่านี้ค่ะ ไปเทียบกับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าไปเทียบกับความรักของพระเจ้าแล้วเราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่แบบ เล็กน้อยและขี้ประติ๋วสุดๆนะคะ ประเด็นที่สามนะคะ ให้เรากล่าวพระวจนะอยู่เสมอว่าเราจะไม่กลัว ในลูกาบทที่แปดข้อห้าสิบเมื่อพระเยซูได้ยินจึงตรัสกับเขาว่าอย่ากลัวจงเชื่อเท่านั้นแล้วลูกจะหายดี เมื่อไรที่เรากล่าวพระวจนะว่าอย่ากลัวจงเชื่อเท่านั้นมันจะทำให้ ให้ใจเรากลับมาปักหลักอยู่ที่ความเชื่อ นะคะและยึดมั่นในความเชื่อตามพระวจนะหรือในสดุดีบทที่ยี่สิบสามข้อสี่กล่าวว่าแม้ข้าพระองค์จะเดินฝ่าหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์จะไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์เมื่อเรากล่าวข้อนี้มันก็จะตอกย้ำความเชื่อของเราว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและพระองค์จะทรงช่วยเรานะคะ ในสดุดีบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อหนึ่งพระเจ้าทรงเป็นแสงสว่างและความรอดของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะกลัวใครเล่าพระเจ้าทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งในชีวิตของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะกลัวใครเล่า การกล่าวข้อนี้ จะเป็นการตอกย้ำความเชื่อเราว่าทางรอดเดียวที่จะช่วยให้เราออกจากสถานการณ์นั้นก็คืออยู่ที่พระเจ้านะคะสดุดีบทที่สี่สิบหกข้อหนึ่งถึงสามพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของเราเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบากฉะนั้นเราจะไม่กลัว แม้ว่าแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนแปลงไปแม้ภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคงลงสู่สะดือทะเลแม้ว่าน้ำทะเลคึกคะนองและฟองฟูแม้ว่าภูเขาสั่นสะเทือนเพราะทะเลอลวนนั้น การกล่าวข้อนี้เพื่อตอกย้ำ เราว่าทรงเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่แล้ว ไม่ได้พึ่งเตรียมจะช่วยเราตอนที่เราอธิษฐานแต่พระองค์ทรงพร้อมอยู่เสมอที่จะช่วยเราเพราะพระองค์ทรงรู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรานะคะสุดท้ายคือในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อห้าถึงเจ็ดพระเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้วอย่าวิตกกังวลในสิ่งใดเลยแต่จงทูลขอทุกสิ่งต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนและการขอบพระคุณแล้วสันติสุขของพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะปกป้องจิตใจและความคิดท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ เมื่อไหร่ที่เราเริ่มเห็นความกลัวตุ๊ๆขึ้นมา <laughs> เริ่มได้กลิ่นความกลัวขึ้นในใจเรา หรือว่า เริ่มแบบมีความคิดกังวลว่าแล้วมันจะส่งผลไปสู่การกลายเป็นความกลัวอะไรก็แล้วแต่ให้เรานำเรื่องนั้นนะคะมาอธิษฐานกับพระเจ้าเพื่อให้พระองค์ทรงนำให้พระองค์ทรงประทานทางออกให้พระองค์ทรงประทานสติปัญญาให้พระองค์ทรงช่วยเหลือทำการอัศจรรย์อะไรก็แล้วแต่อย่าเก็บความกลัวนั้นไว้จนมันกลายเป็นก้อนใหญ่ นะคะแล้วก็ บางครั้งเราอาจจะคิดว่าโอ๊ยชีวิตนี้ฉันไม่กลัวอะไรแล้วแต่ลองอธิษฐานกับพระเจ้าว่ายังมีความกลัวอะไรอยู่ไหมที่มันซ่อนลึกๆอยู่ในจิตใจของเราบางครั้งมันมาจากสิ่งที่เราเผชิญตั้งแต่เด็กสิ่งที่เราถูก ผู้คนใส่เข้ามาในความคิดเราตั้งแต่ก่อนเราจะมาเจอกับพระเจ้าเราสามารถให้พระเจ้าช่วย เปิดเผยให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วลูกยังมีความกลัวอะไรที่เก็บลึกไว้ในใจที่ที่เรายังไม่เคยจัดการกับมันไหมแล้วก็เมื่อเราค้นพบว่ามันมีสิ่งใดให้เรานำมาอธิษฐานกับพระเจ้าเพื่อขอทูลขอความช่วยเหลือจากพระองค์แล้วก็อธิษฐานแล้วก็ขอบคุณพระองค์พระองค์ทรงปลดปล่อยเราจากความกลัวทั้งสิ้นแล้วนะคะให้เราร่วมใจกันอธิษฐานอีกครั้ง พ่อคะลูกขอบคุณพระองค์ไม่ว่า สถานการณ์รอบตัวเราหรือข่าวสารจะบ่งบอกว่าสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจะน่ากลัวเพียงใดแต่ว่าเราเชื่อว่าพระวจนะของพระองค์และคำตรัสของพระองค์ที่บอกว่าอย่ากลัวเลยนั้น จะเป็นสิ่งที่จะทำให้เรามีสันติสุขเป็นสิ่งที่จะทำให้เรายึดมั่นอยู่ที่พระองค์และไม่กลัวสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่ใหญ่เกินกำลังมากมายเพียงใดแต่เราเชื่อว่าพระองค์คือองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดซึ่งอยู่เหนือทุกสิ่งและพระองค์คือพระบิดาของเราพระองค์จะทรงช่วยเราลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ขอพระองค์ทรงปลดปล่อย พี่น้องทุกคนที่กำลังตกอยู่ในความกลัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่ขอให้เขากลับมาหาพระองค์กลับมาหาพระวจนะของพระองค์กลับมาหาความรักของพระองค์มองที่ความรักของพระองค์มองถึงสิ่งที่องค์พระเยซูคริสต์ทรงทำเพื่อเราบนไม้กางเขนและให้เขามีสันติสุขเกิดขึ้นในใจแทนที่จะมีความกลัวลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน